อ๋อเมื่อกี้คือที่หนูขับรถมาก็มาทางนี้แล้วเข้านี่
ไอ้ถนนเส้นนี้เนี่ย ผมเรียกถนนบุญนะ ถ้าไม่มี
ได้จากไหน
ถ้าไม่มีท่าน พระครูมนัสนทีนทีพิทักษ์เนี่ย เราจะไม่มีพื้นที่ถนนเนี่ย อันนี้เป็นแนวกันการบุกรุก
พันกันบุกรุก
ใช่
ได้จากไหนอะคะได้งบจากไหนคะ
อันนี้ได้ได้งบจากกองทุนสิ่งแวดล้อมโลก สมัยนั้นนะ มาทำการศึกษาแล้วก็ขุดบล็อกไม่งั้นพื้นที่เนี่ย จะเหลือน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ
ใช่ใช่เพราะถนนมันจะกลายเป็นพื้นกันพื้นที่บุกรุกไป
เพราะว่ามัน พื้นที่รอบๆนี้เป็นพื้นที่นสลหมด
ห้าพันกับสี่พันนี่คือการ
คือคือห้าพันห้าร้อยหกสิบสามไร่เนี่ยคือพื้นที่นสล
ห้าพัน นสล
ครับแต่
ค่ะ ของพี่อีกสี่พัน
ของเขตห้ามล่าเนี่ยสี่พันสามไร่
จะอยู่ในนี้แหละ
อ๋ออ๋ออ๋อแต่ทับซ้อนกันไหมคะ
ประกาศประกาศทับทับกันคือพื้นที่ทับกัน
ทางนี้มาขอมาขอที่นสล
อ๋อ อ๋อก็คือมันคือมันคือแปลงใหญ่อ๋อโอเคประกาศในพื้นที่นสนสล
ประกาศในพื้นที่นสล
บางส่วนใช่ไหมคะ
ก็ คือตรงนี้ครับแต่ข้างล่างแต่แต่แต่ข้างล่างที่ที่เป็นแหล่งเก็บน้ำอ่ะอันนั้นคือ
แหล่งเก็บน้ำเราไม่เอา
อยู่ข้างนอกของเขตห้ามล่าละแล้วก็ตรงนี้เรากันออกอ่า
อ่าฮะ อ๋อ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะ
อ่ามาแล้วมาแล้ว ผมว่าผมคงจะต้องดักอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าถ้าผมไปนู่นเดี๋ยวผมเข้าไม่ได้ <laughs> ผมต้องดักอยู่ตรงนี้แล้วครับ
มันเยอะเกิน มุมนี้ก็ได้คุณนาย
ผลผลเข้ามานี่แล้วครับ อ่า
มุมนี้ก็ได้ผมจะอยู่เนี่ยกล้องผมตรงนี้
นี่ฮะ ผมต้องหามุมก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดผมอยู่ข้างนอกแล้วผมจะเดินตามท้ายขบวนนี้ผมจะเข้ามาข้างหน้าไม่ได้
แกจะงงเมื่อวานทำไมเป็นครูอยู่แล้วทำไมมาเป็นอะไรนี่ นู่นนู่น หาหมอก่อน หาหมอก่อนจะมาหาหมอ
ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ อืม
ไม่ใส่มะกรูดเหรอ
ครับอันนี้โมเดลทั้งหมดของโครงการชลประทาน
ไปหนอกตัวเองไม่เอามาให้พี่หน่อย
ครับก่อน สวัสดีครับพี่
ผมปราโมกปิงเมืองครับผู้อำนวยการโครงการชลประทานพะเยาครับ
อ่า เป็นไรครับพี่ปิยพันธ์
เป็นน้องชายครับ
อ๋อ หล่อเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
อ้าวเชิญ
ก็อยากจะนำเรียนท่านปลัดอย่างนี้ครับว่าตัวขณะนี้ตอนนี้ท่านปลัดยืนอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ
ครับ
บริเวณนี้ของหนอง ซึ่งหนองจะมีอยู่ทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยหกสิบสาม ไร่
ห้าพัน
ซึ่ง
ห้าพันนี่คือ
ครับบริเวณที่เป็นน้ำทั้งหมดครับอยากจะนำเรียนท่านปลัดว่าตัวหนองเลงทรายตัวนี้ครับมันจะเป็นตัวต้นน้ำที่เป็นต้นน้ำน้ำอิง ซึ่งจะไหลเข้าสู่กว้านพะเยา แล้วจากกว้านพะเยาตัวนี้ครับก็จะไหลย้อนขึ้นเหนือเพื่อจะไปลงน้ำโขงที่อำเภอ
อืม
เชียงของที่จังหวัดเชียงราย นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาคือว่าเมื่อน้ำในกว้านพะเยานะครับพอถึงเวลาหน้าน้ำนี่น้ำท่วม
อืม อ่า
ถึงเวลาหน้าแล้งน้ำไม่มีพอ
อ่า
ว่าต้นน้ำที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้รับการพัฒนา
อ่า
ซึ่งสภาพซึ่งสภาพตัวหนองเลงทรายตัวเดิมจะเป็นแบบนี้ครับ
หนอง
นี่ครับตัวหนองเลงทรายครับตัวหนองเลงทรายครับ
เลงทราย แปลว่าอะไรเลงทราย
เอ่อเมื่อก่อนนี้น่าจะมีพวกเนื้อทรายพวกอะไรมาอยู่แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาแอบดูหรือว่าเพื่อจะมาส่องสัตว์นะครับ
อ่า
ทีนี้ก็ปรากฏว่าพอไม่ได้รับการพัฒนาปุ๊บเนี่ย เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีกันแล้วก็คือเมื่อชาวบ้าน
คอน contour มันยังไงนะ contour
contour ก็คือน้ำนี่จากฝั่งนี้จะเป็นฝั่งตะวันตกครับฝั่งตรงนี้ครับจะเป็นทางทางอุทยานชาติ
จาก อ่าไหลไป
นะครับแล้วก็จะไหลเข้าไหลเข้าจะเอียงเข้าหาลำลำลำแม่น้ำครับ
อืมอืม
ปรากฏว่าน้ำทั้งหมดเนี่ยเวลามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลเข้ากว้านพอกว้านเก็บไม่ได้ปุ๊บก็จะไหลทิ้งลงน้ำโขง
อ่า
ทางอำเภอโดยเฉพาะทางท่านนายอำเภอ
แน่ใจ
แม่ใจแล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและแม้กระทั่งกรมอุทยานแห่งชาติก็มามองว่า ถ้าหนองเลงทรายเนี่ย ห้าพัน กว่าไร่ไม่ได้รับการพัฒนาเนี่ยก็ชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบแน่นอน พอมาในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสาม ครับท่านนายกพลเอกประยุทธ์มาที่หนองเลงทรายแล้วก็ได้สั่งการให้กรมชลประทานสมัยนั้นก็คือท่านอธิบดีทองเปลวกองจันทร์
อ๋อพี่ต้องเป็น
ครับก็เลยมาวางไว้ใน concept ว่าหากจะพัฒนากว้านพะเยาเออหากจะพัฒนาหนองเลงทรายเนี่ยจากหนองทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพัฒนาเป็นร่องน้ำโดยรอบมีแก้มลิงตรงบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นรูปหัวใจ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านควายพัฒนาเอาดินทั้งหมดครับมาปรับพื้นที่ ตัวเขตห้ามล่าก็ปรับเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวภายในอนาคตตอนนี้ก็คือว่า แต่ในในขณะเดียวกัน ห้าพัน กว่าไร่นะครับตรงบริเวณไหนที่เราทำเป็นแหล่งกักเก็บน้ำเราก็ทำไป ส่วนไหนที่มันเป็นเขตอนุรักษ์ของป่าไคร้ก็ทาง เขตห้ามล่าแล้วก็ทางอำเภอก็จะทำเป็นแหล่งอนุรักษ์ไปเพราะนั้นการพัฒนาจะควบคู่กับการอนุรักษ์ครับ
อ่า
ตรงนี้ก็เลยทำให้น้ำจากเดิมที่มีอยู่ที่นี่ประมาณห้าล้านตอนนี้สามารถกักเก็บน้ำได้เป็นสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรครับ
โอ้เก่งจัง แล้วแล้วแล้ว อ่า โอ้น้ำที่เต็มเต็มนี่ก็
ตอนนี้เมื่อกี้ทางท่านปลัดมาครับก็คือน้ำนี่แทบจะใกล้เคียงกับที่เราคาดการณ์ไว้ว่าเกือบได้ถึงสามสิบล้านครับ
ใกล้ๆเคียงมั้ง อืม นั่นแหละดิเพราะแรมันฝนยังไม่ทันไรแรงน้ำจะเต็มอยู่แล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้ในการพัฒนาต่อยอดอีกเหลืออีกสองระยะสุดท้ายคือในส่วนพื้นที่ที่อยู่ด้านนอกที่ท่านปลัดมาก็จะเห็นว่าจะมีพื้นที่นาของชาวบ้านอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถนำน้ำตัวนี้ครับขึ้นไปใช้บริเวณทั้งทั้ง โดยรอบแล้วก็เสร็จแล้วน้ำทั้งหมดเนี่ยก็จะเติมไหลลงเข้าสู่กวานพะเยา แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับในอนาคตข้างหน้า บริเวณป่าไคร้ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเกิดมีมีไฟ นั้นเราก็เลยว่า
เหมือนคล้ายๆพุแบบนั้น
ใช่ครับเราก็เลยว่าเราจะวางแผนก็คือว่าในตัวลำน้ำที่เป็นลำน้ำสายเมืองพวกนี้ก็จะทำอาคารเป็นอาคารปิดเปิดเพื่อให้น้ำเนี่ยน้ำส่วนที่ชาวบ้านใช้ก็สามารถใช้ได้น้ำในป่าไคร้ก็เป็นการรักและที่สำคัญที่สุดด้านท้ายตรงบริเวณที่ท่านปลัดมาครับก็จะมีใช้น้ำจากตัวหนองทรายเป็นผลิตน้ำประปาครับ
อ่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นการบริหารทั้งหมดนี้ก็เลยจะทำให้ทั้งส่วนนักนักอนุรักษ์เองทางกรมชลเองทางอำเภอเองแล้วก็ทาง เขตห้ามล่าเองก็ทำงานร่วมกัน
ดีดี
สำคัญที่สุดครับเริ่มต้นก็คือมีกระบวนการการมีส่วนร่วมระหว่างชุมชนทั้งหมดครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเลย
เอ๊ะเอ๊ะแล้วแล้วแล้วไอ้ มีน้ำจากนาชาวบ้านไหลลงหนองเลงทรายมั้ง
มีครับเราก็จะมีแต่พวกนี้ครับก็จะไหลลงเราก็จะมีอาคารรับน้ำเข้าครับ ไม่ให้รับผลกระทบ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันในช่วงแล้งครับก็จะมีปัญหานิดหนึ่งเนื่องจากว่าพื้นที่นาเนี่ยจะอยู่สูงกว่าตรงบริเวณหนองเพราะฉะนั้นการนำน้ำขึ้นมาใช้ก็อาจจะต้องใช้วิธีในเรื่องของการสูบ
อืม
สูบขึ้นขึ้นมาใช้แต่ชาวบ้านประชาคนเรียบร้อยเรื่องค่ากระแสไฟฟ้าไม่มีปัญหาครับ
ยังใช้โซลาร์ปั๊มก็ได้นะ
ครับที่นี่ก็เลยเป็นการทำงานบูรณาการร่วมกันแต่อย่างไรก็ตามครับการขับเคลื่อนทั้งหมดเนี่ยก็เริ่มจากผู้นำก็คือทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นแกนนำร่วมกับทางอำเภอแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการประชุมมีการบูรณาการแล้วก็ทั้งท้องที่ท้องถิ่นให้ความร่วมมือหมดครับ
อืม ครับ อืม ครับขอบคุณนะ ไอ้ที่ถามว่าน้ำจากในนามันลงหนองมันหรือเปล่าเนี่ยเพราะส่วนใหญ่น้ำในนาบ้านเรามันไม่ค่อยสะอาด มีสารปนเปื้อน
อ๋อ
อันนี้ในระยะยะระยะต่อไปท่านนายอำเภออาจจะ พูดคุย หาวิธีการทำบำบัดซะก่อน จะทำอะไร
ส่งเสริมเรื่องนาอินทรีย์ให้ได้ครับต้องขับเคลื่อนควบคู่กันไปด้วย
อืม
แต่ในเบื้องต้นก็ใช้สมุนไพรรสจืดในแง่ของการดักทางแล้วก็หยดคำนวณได้ครับเรื่องพวกนี้
นาอินทรีย์ อืม
เวลาน้ำน้ำที่มีเคมีผ่านมาเราก็เอาเติมสมุนไพรรสจืด
อืม
ตอนนี้ทางทางท่านนายอำเภอก็มีการในเรื่องของอ่าพวกป่าต้นน้ำพวกนี้ก็พยายามให้ลดการใช้สารเคมี
คือถ้าเป็นไม่เยอะมันก็ใช้
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ได้ทำเฉพาะชาวบ้าน
ต้องทำน้ำประปาด้วย
ใช่ครับทำน้ำประปาด้วยครับ
อืมต้นทุนสูง
แล้วก็ต้นน้ำอะไรต่างๆนี่ก็ลดการเรื่องการใช้สารเคมีลงลงได้เยอะเลยครับ
อืมอืม
ไอ้ไอ้ที่ผ่านมาเป็นร่องมันเป็นร่องมาตามธรรมชาติเลยใช่ไหม
ครับมันเป็นร่อง ครับมันเป็นร่องแบบนี้แหละครับครับ
อ่า
เป็นร่องแล้วก็จะไหลเข้า
ในอำเภอลองดู
เพราะหนองมันลุ่มสุด
แนวพระราชดำริสำนักการไอ้นักการน้ำเสียที่นะครับเรียก
ใช่ครับ
ครับ
ที่ใช้พืชน้ำบำบัดตามร่องน้ำพอราเคมีออกมาอย่างน้อยก็จะได้ช่วยช่วยกรองช่วยบำบัดก่อนที่จะปล่อยลง
ก่อนที่จะลง
อาจจะเป็นพวกชุดธูปฤาษีอะไรพวกนั้นนะครับ
ใช่มันจะมีมันจะมีพืชห้าชนิดเนาะ ตรึงสารเคมีกรองสารเคมีดูดซับสารเคมีสกัดสารเคมีมันจะมีหลายชนิดเลยที่เราต้องปลูกรวมกัน
เพราะฉะนั้นบริเวณที่หนองเลงทรายตัวนี้ก็เป็นที่หลายๆจังหวัดนะครับเริ่มมาอิจฉาว่าทำไมจังหวัดพะเยาสามารถพัฒนาตัวบึงที่เป็นบึงขนาดใหญ่ได้ ซึ่งท่านท่านรองปลัดมหาดไทยมาเป็นกรรมการในเรื่องบึงขนาดใหญ่ทุกครั้งนะครับ
เออ
ครับ
ลองอันสิทธิ์
ครับ
สองปีแล้ว
ครับผม วันนี้ก็เลยว่าพอเรามีการบูรณาการก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สามารถทำแล้วสำเร็จแล้วก็เป็นเวลาใครไปที่ไหนก็จะพูดถึงเรื่องของหนองเลงทรายอยู่ตลอดเวลาครับ
นะครับผมขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติม ห้าพัน กว่าไร่เนี่ยมีกฎหมายอยู่สองตัวก็คือตัวแรกก็คือที่สาธารณะตามมาตราหนึ่งสองสองอีกตัวหนึ่งคือของเขตห้ามล่า
เขตห้ามล่าครับ
พระราชกฤษฎีกานี่ออกห้าแปดแต่นสรเราเนี่ยปีสี่หนึ่งพอดีท่านวรพงศ์กรมที่ดินได้กรุณานะครับได้
นะอ่ะ
ได้มาทำแผนสำรวจบินโดรน
เอาเอาใกล้ๆหน่อยวะ
ท่านวรพงศ์ตั้งใหญ่
นายอำเภอครับ
เรายังเด็กอยู่
นายอำเภอครับ
สายตายังสั้น
เชิญครับเชิญเชิญนะครับเชิญเลยครับ
อ๋อ
ก็นำทีมของกรมที่ดินนะคะมาบินโดรน ห้าพันห้าร้อย ไร่เนี้ยค่ะ ประมาณตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎาคมค่ะ เพื่อจะได้ประมวลผลภาพแล้วก็สามมิติ แล้วก็บริเวณรอบแปลงแปลงที่ดินให้ด้วย เพื่อให้ท่านนายอำเภอใช้เป็นข้อมูลป้องกันที่สาธารณะไม่ให้มีการ
แล้วก็จะพัฒนารอบตรงนี้ที่เป็นกันเป็นพื้นที่สาธารณะกับเขตทางนี้มีผลในในอนาคตต่อไป ตอนนี้เราต้องเคลียร์เรื่องของเหล่านี้ก่อนเพื่อใช้ของกรมที่ดินมาเป็นแผนในการดำเนินการร่วมกับชลประทานแล้วก็เขต
ตอนนี้ก็เท่ากับไม่มีใครบุกรุกเลย
ตอนนี้ไม่มีครับเรากันไว้ชัดเจนครับก่อนที่จะดำเนินการสองปีที่แล้วเราประชาคมทั้งหมดแล้วก็กันเขตไว้เรียบร้อยห้ามใครบุกรุกแล้วก็ใช้ถนนเดิมทีเป็นถนนลูกรังแล้วตอนนี้เป็นถนนลาดยางได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้ว่าผ่านงบยุทธศาสตร์จังหวัดครับ มาดำเนินการเมื่อปีที่แล้วงบสี่สิบเก้าล้านโดยทางหลวงชนบทมาดำเนินการเป็นงบยุทธศาสตร์จังหวัด แล้วก็ทาง
เห็นขึ้นป้ายขายที่เยอะเลย
จากราคา แสนนะครับ
มันออกออกโฉนดหมดแล้ว
ตอนนี้จะเป็นล้านแล้วครับ
เหรอ
โฉนดหมดแล้วครับออกโฉนดสมัย
เห็นขึ้นป้ายขายที่พร้อมรีสอร์ทขายที่ดินขายที่นา
เดิม เดิมทีพอพอไม่มีการพัฒนาเขาไม่มีใครสนใจครับคนนี้พอมีน้ำมีพื้นที่เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อ้าวแล้วทำไมเจ้าของไม่ขายทำไม
เขาก็จะดำ
ก็เขาก็คง
ไล่ไล่จะเป็นเริ่ม
ซื้อราคาถูกขายราคาแพง
ตอนสองแสน ตอนนี้หกแสนแล้วก็
ตอนนี้ไร่ละสาม
จะเป็นล้าน นะครับขออนุญาตตรงนี้ตอนนี้ที่ปัญหาของเราที่เราพบก็คือที่เราอยากจะพลิกฟื้นแล้วก็เกิดจากการขุดทั้งหมดเนี่ยมันจะมีกองดินอยู่สองจุดจุดตรงนี้ที่เราเห็นตรงหน้านี่นะครับกับหนองว่านควายเนี่ยประมาณสองร้อยเจ็ดสิบสี่ไร่นะครับแล้วก็ ตรงพุทธอุทยานเนี่ยเราจะทำเป็นสวนสาธารณะ ตรงที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของอำเภอและองค์กรปกครองท้องถิ่น
นู่นนะหัวใจนะ
ใช่ครับแล้วก็ในส่วนนี้ของเขตห้ามล่าเดี๋ยวขออนุญาตเขตห้ามล่าสั้นๆว่าเรามีแผนร่วมกันปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ครับผม
เชิญครับ
ผมนายวรฤทธิ์ชัยสารครับหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายซึ่งในส่วนของแนวทางการดำเนินการในเรื่องของ ฟื้นฟูในระบบนิเวศตรงนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลในเรื่องของการฟื้นฟูระบบนิเวศเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับชุมชนรอบพื้นที่ด้วยเราดูแลในส่วนของระบบนิเวศที่เป็นปกติที่เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำแล้วเราจะเพิ่มเติมในส่วนของ แหล่งที่เป็นระบบนิเวศพื้นที่ป่าที่ให้อาหารกับชุมชนนะครับตรงนี้ก็โดยใช้หลักการของ การปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างคือให้มีป่ากินป่าใช้แล้วก็ป่าโครงสร้างเพื่อความชุ่มชื้นของพื้นที่ครับ
แล้วไอ้ป่าโครงสร้างกับปลูกต้นอะไร ป่าโครงสร้างเพื่อสร้างความชุ่มชื้นเตรียมเตรียมปลูกต้นอะไร
ก็จะเป็น
ที่คิดคิดกันไว้
ก็ก็ในส่วนหนึ่งก็จะเป็นไม้ในโครงสร้างของป่าแต่ละชนิดครับอย่างเช่นในป่าเต็งรังก็จะพยายามที่จะสร้างให้มีป่าเต็งไม้เต็งไม้รังซึ่งในส่วนของไม้ที่เป็นไม้ในวงยางนะครับก็จะมีความสัมพันธ์กับเห็ด อันนี้เราก็จะได้ต่อยอดในเรื่องของ
ปลูกปลูกบริเวณไหน
ปลูกบริเวณที่เป็นกองดินด้านบนนี้ครับ
กองดินตรงนี้กองที่สองครับ
ครับ
ในอนาคตทางอำเภอกับทางเขตอำนาจก็เวลามีนักท่องเที่ยวมาก็จะมาตั้งแคมป์อยู่ด้านบน แล้วมองมาปุ๊บก็จะเห็นพื้นที่ที่เป็นเขตอนุรักษ์แล้วมองเห็นน้ำมันก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดพะเยาด้วยครับ
ตอนนี้เราปลูกป่าไปสองครั้งแล้ววันที่สิบเอ็ดก็จะมารอบตรงนี้ครับประมาณสองกิโลที่จะเดินวิ่งแล้วก็ปลูกป่าตรงนี้ด้วย
อืม
แต่ว่า
นี่น่าจะเป็นไอ้นี่นะเป็นตะเคียนนะ
อืม ไม้ประจำถิ่นนะครับ
มันเป็นดินชุ่มน้ำอ่ะ
มันได้ทั้งสองอย่างครับตะเคียนกับยางแต่ว่ายาง
ยางนา
อย่าง
จะไม่เยอะยางนา
อ๋อ
ก็ก็
จะไม่เยอะ
ยางนาก็ได้
ขออนุญาตนำเรียนคือส่วนหนึ่งก็ในในในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต่ำนะผมเรียกว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเราก็จะใช้ไม้พันไม้ของป่าดิบแล้งก็จะมีพวกตะเคียนพวกเคี่ยมพวกอะไรที่เป็นป่าดิบแล้งแล้วก็พอสูงขึ้นไปก็จะเป็นของป่าผสมผลัดใบหรือป่าเบญจพรรณซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีพวกไผ่เป็นเป็นเป็นตัวชูที่จะทำให้ราษฎรได้ใช้พื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นป่าเต็งรังที่เป็นเหมือนกับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
ขออนุญาตนำเรียนท่านปลัดนี้ครับว่าในในน้ำในบริเวณนี้ครับเราจะมีอาคารบังคับน้ำอยู่สองแห่งด้านด้านด้านท้ายจากตรงนี้ครับการขึ้นลงของน้ำก็จะมีผลสำหรับในเรื่องของนักอนุรักษ์เพราะว่าทางอาจารย์เองเนี่ยเดิมทีเนี่ยจะเป็นทีมงานของมาดูนกดูอะไรในบริเวณนี้นะครับสามารถ
ลดไปเยอะเลยดิ
มาเชื่อมโยง
ตรงนี้
ช่วงที่มีการพัฒนานี่หายไปเกือบเกือบเป็นศูนย์ แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้ว
ตอนนี้กลับมายัง อ่า
เริ่มกลับมา
นะครับแล้วมันมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งหลังจากเราขุดเนี่ยน้ำทุกอย่างมันไหลลงร่องหมดตรงนี้ก็เลยเกิด
หลักพันหลักหมื่นแล้ว
แห้ง
วิกฤตขับแห้งแล้วไฟไหม้ ตอนนี้เราก็เลย
ไม่ไม่ที่ผ่านมาครับ
มีมาตรการให้เขตห้ามล่าใช้กฎหมายพระราชกฤษฎีกาใครจะเข้าตรงนี้ห้ามจุดแล้วก็มีบัตรเข้าเหมือนอุทยานเราประกาศทำประชาคมไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำร่องนะครับขุดเพื่อให้น้ำเนี่ยมันกลับไปเลี้ยงความชุ่มชื้นตรงนี้ให้อยู่ต่อไปนะครับแต่ว่าต้องปรับปรุง
แล้วขุดได้ได้ได้ครบยัง
เรื่องขุดเรื่องอะไรเรียบร้อยมาทางกรมชลประทานก็จะวางแผนร่วมกับทางนายอำเภอคือเราจะทำอาคารบังคับน้ำเพื่อบังคับน้ำที่อยู่บริเวณด้านนอกครับให้เข้าไปหล่อเลี้ยงในตัวบริเวณป่าไคให้ได้เพื่อรักษาป่าไคครับ
เพื่อรักษา เพื่อเพื่อรักษาระบบนิเวศของป่าไคไว้
ผม ผมขออนุญาต
ต้องมีอาคาร
คุยเรื่องนิเวศให้ฟังนิดนึงคือเรื่องเรื่องที่เป็นที่ชุ่มน้ำเนี่ยที่นี่มันจะไม่เหมือนพื้นที่ใต้นะ
อ่าอ่า
ที่นี่มันอยู่บนสนุ่นอยู่บนขี้ผึ่งเนี่ย
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเราตอนนี้เราก็มองว่าไอ้ช่วงไฟที่ผ่านมาเนี่ยมันรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นปุ๊บเราก็มองว่าต่อไปเราจะควบคุมปริมาณน้ำให้มันให้ต้นไม้มันยกขึ้นแล้วก็ยุบลง
อืม
ต้องยกขึ้นแล้วก็ยุบลงพอยุบลงเนี่ยพอถึงช่วงหน้าหน้าฤดูเขาทำนาเนี่ยควายไม่มีที่อยู่ ควายไม่มีที่อยู่ควายเนี่ยเราจะต้องยุบให้มันลงให้ควายไปหากิน ไม่ไม่ฉะนั้นปุ๊บเนี่ยคนกับป่ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้
แล้วมันจะยุบได้ไง
เราก็ปล่อยน้ำออก
แล้วก็
ควบคุมน้ำ
อ๋อ
แล้วก็
โดยรอบ
ที่ที่กรมชลประทานร่วมกับทางอำเภอครับเราเราวางแผนว่าบริเวณที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณเกาะกลางครับเราทำเป็นขุดเป็นแหล่งน้ำตื้น ขุดลึกประมาณห้าสิบเซนเพื่อให้สัตว์อะไรลงไปไปไปลงไปกินอาหารได้พอเลยจากทำเป็นพักอะครับหลังจากนั้นมาก็เป็นร่องน้ำลึกลึกสามเมตรนั่นเราก็ใช้เป็นเก็บน้ำได้ นั้นจะทั้งสัตว์ทั้งอะไรก็สามารถลงเข้ามาในมาอาศัยน้ำในหนองได้ครับ
เพราะว่าในแผนพัฒนาในปีที่ปีที่เจ็ดเจ็ดเราจะเริ่มปล่อยเป็นสัตว์ป่าสัตว์กีบเนี่ยลงพื้นที่บริเวณเกาะนี้เกือบจะทั้งหมด เพราะว่าช่วงนี้เรากำลังฟื้นฟูหนึ่งหนึ่งถึงหกเนี่ยเป็น
อืม อันนี้กว้างเท่าไหร่
ฟื้นฟูและเพิ่มพื้นที่สีเขียว
ประมาณความกว้าง
ร่องนี้ครับร่องนี้ก็ประมาณ
อ่า
สิบสี่สิบห้า เมตรเองครับ ไม่กว้าง
แล้วเนี่ย
แต่ตัวที่เป็นร่องใหญ่นี่เกือบ